สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ทุกคนทุกท่าน มีเรื่องราวมาอัปเดต ข่าวสารกันเนาะ เพราะว่ามื้อนี้นะครับ มีเหตุการณ์อยู่สองอย่างนะครับ นั่นก็คือกับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะฮะ นั่นก็คือหนึ่ง 9 โมงเช้าที่ผ่านมานะครับ ปล่อยผลงานเพลงนะครับ ของนางเอกสุสายใยนะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ เฮ็ดดนตรีใหม่ ตั๋วแฟนว่าจั่งใดนะครับ ตอนนี้ก็ทะยานสู่ 100,000 วิว ตอนนี้สิ 60,000 แล้ว ปล่อยตั้งแต่ 9 โมงนะครับ 50,000 กว่าแล้วนะครับ 50,000 กว่าแล้ว ยังไม่ขึ้นนะครับ ยังไม่ขึ้นอันดับมาแรง ตัวนี้ 54,000 แป๊บๆ ขึ้น คือขึ้นไปอยู่นะครับ ถ้าเบิ่งนะครับว่าจะไปติดอันดับมาแรงบอหรืออะไรยังไงนะครับ ขึ้นอยู่ที่พลัง FC แฟนคลับนะครับ หน้าที่ของศิลปิน หน้าที่ของผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับ เพิ่นก็ได้เฮ็ดจบเสร็จสิ้นลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับ นักแสดงนะครับก็จบเสร็จสิ้นลงไปเรียบร้อย และทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้นะครับ กะต่อไปนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของเพลง หน้าที่ของผู้ที่เป็น FC แฟนคลับล่ะนะครับ ผนังทองแดงกำแพงเหล็กนะครับ ซอยยู้ซอยดัน ซอยคอมเมนต์ ถล่มเชียร์ถล่มแชร์กันนะฮะ แต่ว่าพี่น้องครับ สาระสำคัญของคลิปนี้นะครับ ของคลิปนี้เด้อ นั่นก็คือครับ ตอนบ่ายเนาะ พี่น้องก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยละนะครับ ว่าสิมีคลิปอีหยังออกมาบ่นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สิไปใส่เสียงครับ สร้างบ่สมน้องฮักนะครับ กับผลงานเพลงจินตหรา พูนลาภนะครับ ร้องคู่กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ศิลปินของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนั่นแหละครับ ก็ว่าได้นะครับ แต่ว่านะครับผลงานเพลงนี้นะครับ ปล่อยของเพิ่นเด้ บ่ได้ปล่อยของทางค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับ กะถ้าอัปเดตข่าวสารกันอีกเทื่อนึงว่าเพิ่นสิปล่อยช่วงไหน แต่นะครับ เอ้ย เพิ่นสิปล่อยช่องใดนะครับ แต่ก็ฮู้อยู่แล้วล่ะว่าวันที่ 21 นะครับ เพิ่นสับ เพิ่นปักธงมาแล้วว่าวันที่ 21 นะครับ 9 โมง 9 นาทีนะครับ 09.09 น. ของวันที่ 21 นะครับเนาะ 21 กะอีกประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ อีกประมาณ 1 สัปดาห์วันพุธที่ 21 นะครับ กะไคแน่แต่ว่ามื้อนี้อะ เว้าเรียบเรียงพี่น้องครับ มื้อนี้เนาะ ไปใส่เสียงอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ แล้วบัดที่นี่ครับ ที่จะไปใส่เสียงอยู่ร้อยเอ็ดเนี่ย 1 ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ ครูตั้ม เอ้ย บ่แม่นครูตั้ม เว้าผิดครับ ครูบิ๊กนะครับ อาจารย์แต่งเพลงชื่อดัง แทบจะเป็นอาณาจักรบิ๊กภูมิรินทร์อยู่แล้วครับตอนนี้ครับ เนื่องโดยปีที่ผ่านมาโอ้โห ผลงานเพลงเล่านะครับผ่านปลายปากกาเล่าผ่านนามปากกาที่ว่าบิ๊กภูมิรินทร์นี่โอ้โห ผลงานก่อนล่ำนี่เต็มอาญะเลยครับนะฮะ เล่าได้โพสต์ว่าจังซี่ครับวันนี้ น้องอุ๋งอิ๋งเข้าห้องบันทึกเสียงครับเพลงใหม่สร้างบ่สมน้องฮักนะครับพี่บิ๊กติดงาน ส่งกำลังใจไปให้นะครับสู้ๆน้องหลา มากะ แอดนะครับอุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพงนะครับแอดเฟซน้องอุ๋งอิ๋งมานะครับผมเนาะนี่พี่น้อง FC กับไปให้กำลังใจต่อจากคอมเมนต์เล่าคือกันนะครับมันก็จะไปขึ้นอยู่หน้าเฟซน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ นะครับนี่คือการแอดนะครับ <coughs> แล้วก็พี่น้องครับมันก็ดีอย่างหนึ่ง นะครับ มือนี่ อยู่ร้อยเอ็ด นะครับใส่เสียงอยู่ร้อยเอ็ดแล้วตอนแรกนะครับก็จะไปทำการแสดงอยู่หน้าปั๊มปตท.เกษตรวิสัย วันที่14กุมภานะครับวันวาเลนไทน์นะครับตำบลเกษตรวิสัยครับอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมันก็ดีเนาะมันก็ดีมองว่าปึ๊บใกล้ๆกันนะครับแล้ววันที่15ปะเนี่ย <coughs> วันที่15พี่น้องครับอยู่บ้านอีลำนะครับตำบลอีลำ อำเภออุทุมพรนะครับจังหวัดศรีสะเกษคอนยอนไปจังหวัดศรีสะเกษ2มือครับ นะครับไปจังหวัดศรีสะเกษ2มือเด้15 16นะครับ วันที่15มืออื่นอยู่อุทุมพรครับวันที่16ครับอยู่ปางกูใกล้ๆกัน นะครับอุทุมพรกับปางกูนะครับสิ่งที่สำคัญคือใกล้บ้านน้องอิงนะครับเนาะใกล้บ้านอีหลามันก็จะมีความอบอุ่นแน่นะครับ ก็อาจจะการพักผ่อนนะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับมันก็จะมีเวลาในการพักผ่อนเยอะนะครับ นอนอยู่ซื่อๆกับนอนอยู่ระหว่างรถ เคลื่อนที่เนี่ยมันก็สิต่างกันนะครับพอเอกแล้วก็สิได้พักผ่อนแม่หน่อยก็สิได้พักผ่อนแบบเต็มที่เนี่ยคือไม่ได้ใช้เวลาบนท้องถนนเยอะนะครับ แม่นบ่ล่ะมันก็สิได้มี กำลัง แล้วก็วันที่17นี่17เดี๋ยวก็สิมีเดี๋ยวผมก็สิเว้าข่าวอีกก็ <laughs> แต่คิดหาเนี่ยบอกพี่น้องฟังอยู่แล้วเพราะว่า17เนี่ยนะครับ17นี่ ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ นะครับถือว่าเป็น กุศลเลยเด้เป็นงานกุศลเลยก็ว่าได้เพราะว่า รายได้ส่วนหนึ่งนะครับพี่จอนนี่เราว่าจะเอาไป บริจาคนะครับอุปกรณ์ทางการแพทย์ นะครับในทางโรงพยาบาลนะครับนั่นก็คืองานอยู่ทุ่งนาจอนนี่มือปราบอันนี้คือเพิ่นอยู่มาใส่คักๆเลยเด้ครับลงคิวงานซ้ำที่แรกพี่จอนนี่บ่ได้เลยครับปีนี้ครับมาที่นี่เพิ่นปึ๊ชมาใส่วันเสาร์บัดนี้เบ้า จังคักครับจังเลยบอกได้เลยจังเป็นจังครับ มาได้วันเสาร์นะครับ มีกลุ่มปิดบัดนี้วันเสาร์นะทักไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับนี่นะครับก็ถือว่าน่าจะได้บุญนำกันล่ะวันเสาร์เป็นงานใหญ่มีหม่องยืนบ่น้อมันเขาเจ้าว่านะครับจัดอยู่ ทุ่งนาเล่านะครับด้านหลังนะครับเป็นลานอย่างดีที่ทุ่งนาเล่าเด้บ่แม่นร้านอาหารเราเด้ร้านอาหารเราอยู่ ในเมืองพี่ครับนะครับอยู่คนละหม่องอันนี้อยู่ทุ่งนาเล่าทุ่งนาที่มีหุ่นฟางใหญ่ๆที่เราขายกาแฟแต่ว่าตอนนี้เราหยุดขายไปก่อนเพราะว่า ไม้ไผ่มันพังนะครับก็ต้องรอการปรับปรุงบูรณะไปนะครับยังไงก็แล้วแต่นะพี่น้องเนาะนะครับมื้อนี้ขอเป็นกำลังใจให้น้องอิงนะครับร่วม กำลังกันพี่น้องครับเพราะว่าผลงานเพลงนี้เป็นผลงานกลอนลำนะครับที่ร้องคู่กับศิลปินระดับครูบาอาจารย์เด้นะครับจินตหรา พูนลาภนี่นะครับหลายๆผลงานกลอนลำนะครับหลายๆผลดัง ตั้งแต่ ผมกับท่านหลายเพลงอยู่นะครับสาวนินยังก็ไปอยู่คู่เหตุเป็นเหตุอะไรพี่เอ้ยเห็นไหม ก็มาแตงโมแตงโมเนี่ยก็โอ้ยหลายๆผลงานเพลงนะครับเป็นกำลังใจกันครับผู้ที่ เป็นศิลปินนะครับผู้ที่ถ่ายทอดผลงานเพลงออกมาแล้วก็ผู้ที่อยู่เบื้องหลังสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องพบกันในคลิปไหมครับ โชคดี มีชัยสู่ผู้สู่คนครับสวัสดีครับ